AK47 นะครับผมสำหรับตัวนี้นี่ครับตัวเนื้องานเนี่ยเป็นไนลอนทั้งตัวเลยครับแล้วก็น้ำหนักมันค่อนข้างที่จะหนักเพราะว่ามันมีหลายส่วนครับที่เป็น ชิ้นส่วนแบบโลหะนะครับชิ้นส่วนที่เราเห็นด้วยตาเลยก็คือตัวนี้ครับผม เนี่ยตัวนี้มันเป็นโลหะนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยครับ แล้วก็ตัวท่อด้านหน้าของมันนะครับผมตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นโลหะนะครับ มันจะดีกว่ารุ่นอื่นในหลายๆรุ่นตรงที่ตัวเนี้ยครับเวลาคนเล่นนะครับ เวลาคนเล่นนะเล่นที่สนามเวลาเราหันปืนไปมาเนี่ย โอกาสที่มันจะไปกระแทกแล้วก็ท่อหักเนี่ยถ้าเป็นท่อพลาสติกหรือไนลอนนะครับมันมีสูงแต่อันเนี้ยเขาเป็นโลหะมาให้เลยซึ่งโอ้เจ๋งอัตราส่วนเป็น1:1ตัวที่เราเห็นเป็นลายไม้ตรงนี้นะครับมันเป็นพลาสติกนะครับผมแต่ว่ามันทำลายค่อนข้างจะสวยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นลายเงาๆครับแต่มันเป็นลายด้านๆครับผมเป็นลายไม้เลยฮะด้านๆนี่ มันจะไร้รอยต่อนะครับเพราะว่ามันเป็น ฉีกขึ้นลูกขึ้นมาครับผม ไม่ได้แบบว่าเป็นน็อตประกบนะครับอันนี้คือฉีกขึ้นลูกขึ้นมาเลยครับผม แล้วก็รวมถึงตัวด้ามจับข้างหน้าด้วยนะครับเหมือนกัน เนี่ยสวยครับผมงานสวยหูตรงนี้ที่เป็น ไว้สำหรับสายสะพายนี่ก็เป็นโลหะนะครับเนี่ยครับชัดเจนเลยนะอุปกรณ์ในชุดเขามีให้ครบเลยนะครับผมก็คือจะมาอย่างนี้แล้วก็จะมีน็อตให้3ตัว ซึ่งน็อต3ตัวตรงนี้นะครับจะไปไขกับตัวพานท้ายตรงนี้ครับผมพานท้ายก็แยกชัดเจนเลยครับด้านบนเนี่ยใส่น็อตแค่ตัวเดียวด้านล่าง ใส่น็อตให้2ตัวนะครับเปิดฝาตรงนี้ก่อนนะครับไม่ต้องใช้น็อตไขนะครับมันมีหลอกมาให้ครับตรงนี้เราใช้วิธีการตัวเนี้ย หันขึ้นข้างบนนะครับดันลงครับผมกดลงนะครับอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เปิดฝาออกมาได้เลยง่ายๆนะครับแล้วก็เอาสายเนี่ยใส่เข้ามานะครับแล้วก็ดึงให้ดีครับผมประกบให้ดีครับสำหรับตรงนี้เนี่ยครับแค่นี้ครับผมแล้วก็ยึดน็อตนะครับผมเวลาเราใส่แบตเตอรี่ก็แค่ใส่เข้าไปแล้วก็สไลด์ปิดฝาแค่นั้นเองครับมีกระสุนเจลให้ครับมีสายชาร์จแล้วก็มีแบตเตอรี่ให้ครบเลยนะครับสำหรับในชุดนะครับผมก่อนจะเล่นนะครับเอาไปแช่ประมาณ5ชั่วโมงก่อนให้ลูกที่มันเล็กๆเนี่ยมันจะโตมากมันจะใหญ่มากครับใหญ่ประมาณ ใหญ่กว่าลูกบีบีกันเยอะครับผมหรือแมกกาซีนนี่เหมือนจะเห็นเป็นรอยประกบนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีน็อตนะครับ คือมันเป็นฉีกขึ้นรูปนั่นแหละ แต่มันยังเห็นรอยประกบอยู่นิดหน่อย นะครับผมก็ประกบใส่กันเลยนะครับคือค่อนข้างจะสวย นะฮะแล้วก็เวลาเราใส่กระสุนเจลนี่เราเปิดฝาบนปุ๊บแล้วก็กรอกลูกลงไปตรงนี้ให้เต็มเลยนะครับผม เวลาจะใส่แม็กก็ต้องมีการเกี่ยวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับผม ปุ๊บเรียบร้อยอันนี้ก็คือล็อกนะครับตัวนี้ขึ้นไปข้างบนเนี่ยครับมันจะเป็นระบบล็อกไกครับผมมันจะกดแล้วไม่ทำงานนะครับ ถ้าลงมาอันที่2ตรงนี้นะครับจะเป็นระบบออโต้ครับผมแล้วก็มี blowback ด้วยนะครับผม เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นระบบลงมาข้างล่างครับผมตรงนี้มันจะเป็นยิงทีละนัดครับ และที่สำคัญก็คือว่ามันมีระบบเรียกกระสุนเจลจากแมกกาซีนนะครับ ก็แค่ดึงตรงนี้นะครับผมดึงให้สุดนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ คือฟังก์ชันมันครบเลยครับผมสำหรับการเล่นนะ 238 ครับผม 234 ครับผม 240 ค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ 227 นะครับผม แต่เท่าที่ยิงมานะครับ เท่าที่จะสังเกตเห็นยิง โดยที่ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับ มันจะอยู่ประมาณนะครับ 225 ขึ้นนะครับผม 225 ขึ้น ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับตัว AK47 นะครับของตัวนี้นะครับผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ งานสวยครับ อัตราส่วน1ต่อ1แถมตัวลายไม้ก็ทำมาค่อนข้างดี ระบบทุกอย่างครบนะครับผม มีทั้งยิงทีละนัดได้ ยิงรัวได้ เซฟได้ เรียกกระสุนเจลได้อีก blowback ก็ได้อีกนะครับ แล้วก็ตัวแมกกาซีนเนี่ยถือว่าจุได้ค่อนข้างเยอะมาก การใส่แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างง่าย น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะครับ ประมาณ 1.7 กิโลกว่าๆเลยนะครับผม มันถือว่าค่อนข้างหนักเลยนะครับ ถ้าถือนานๆอาจจะเมื่อยได้ แต่ก็โอเค น้ำหนักประมาณนี้นะครับ เนี่ยถือว่าใช้ได้เลย ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับตัว AK47 นะครับผม เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ